น่าปลาบปลื้มของพวกเราประสบนิกรชาวไทยนะครับเพราะว่าเป็นวาระประวัติศาสตร์นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงการปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีเกียรติยศ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้นะครับไปฟังนายกรัฐมนตรีพูดถึงการเสด็จเยือนในครั้งนี้ครับ
ทุกครั้งที่องค์พระประมุข ของชาติเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศนะครับก็จะ รัฐบาลก็จะต้องมี รัฐมนตรีเกียรติยศนะครับตามเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งในครั้งนี้ ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัวผมและ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับ ได้ ติดตามขบวนเสด็จในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศครับ
ส่วนตัวของท่านนายกอาจจะมีภารกิจนอกเหนือจากนี้ที่ได้ไปคุย
ไม่มีครับนี่เป็นองค์ประกอบของ ขบวนเสด็จครับนะครับ
ต่อข้อถามที่ว่าการเดินทางเยือนประเทศจีนครั้งนี้จะเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบว่าการเสด็จพระดำเนินของพระเจ้าอยู่หัวที่ ประเทศจีนในครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ของสยาม ได้เสด็จพระดำเนินไปเยือนประเทศจีนถือว่าเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่ความทรงจำเป็นการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศซึ่งในปีนี้ก็ครบรอบ 50 ปีโดยความสัมพันธ์ทางการทูตแต่ที่จริงแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศมีสืบเนื่องกันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ
การเสด็จพระราชดำเนิน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เยือนประเทศจีนในครั้งนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ พระมหากษัตริย์ของ สยามนะครับได้ เสด็จพระราชดำเนินไป ใน ประเทศจีนนะครับก็ต้องถือว่าเป็น สิ่งที่ควรค่าแก่การทรงจำและแน่นอนครับก็ต้อง เป็นการ เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ ของทั้งสองประเทศซึ่งปีนี้ก็ ครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยมี สืบเนื่องกันมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับ
ครับอย่างที่นายกอนุทินบอกนะครับคือต้องแยกกันระหว่างความสัมพันธ์ ที่ในทางปฏิบัตินะครับกับความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยนะครับหลายคนเอ๊ะทำไมเราเพิ่งเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนมา 50 ปีเองเหรอนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย ราชอาณาจักรไทยเนี่ยกับประเทศจีนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์โอ้ยมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะเรื่องการค้าการขายเรื่องการทูตอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนู่นแล้วนะครับมีหลักฐานปรากฏชัดเจนเพียงแต่ว่า50 ปีเนี่ยเขานับตั้งแต่การทูตยุคใหม่นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับจีนเพราะจีนเขา ปฏิวัตินะปฏิวัติสังคมนิยมพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมามีอำนาจก็ คนละระบอบการปกครองกันโลกก็แบ่งเป็น2ฝ่ายแต่ตอนหลังเนี่ยนะครับเราก็มาประสานสัมพันธ์กันนะครับก็นับตั้งแต่วันนั้นเนี่ย50 ปีอีกรอบหนึ่งนะครับ